ถ่ายแล้วนี่นะ ก็เห็นของแป๊ก ของแป๊กมาซื้อไอติม เจ้ากัดซื้อเจ้าก็กล้าขายให้เราแท้นี่นะเจ้าบ่ย้านเราที่นี่นะ โตอย่างนี้
ก็ลงมือนี้สวยนะ
โอ้ บุญนะถนัดในการเลียจังตัว ของแป๊ก ส.ทวีภัณฑ์พี่น้อง จัดงานอย่างอีกมื้อนี้นะ โอ้ย พนักงานเพิ่นจังม่วนซื่นจังเนาะ
ไป
โอ้ แต่งตัวแปลกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ก็เลยได้ถ่ายของแปลกซุมื้อ มาหลายคนแท้บัดเนี่ย โอ้โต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  ดงดอกไม้พี่น้อง <laughs> ไปนาที่ทองครับ ไปนาที่ทองกับ ส.ทวีภัณฑ์ครับ วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม มหกรรมสินค้าราคาถูก แล้วก็มีนาทีทองครับ นาทีทอง
ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ทุกท่านเข้าสู่ ส.ทวีภัณฑ์สโตร์ซุปเปอร์เซฟ ห้างคนไทยคืนกำไรสู่ท้องถิ่น
คุณนะ
นี่นะคะ สินค้านาทีทอง นาทีถูกของเราค่ะ ขายกันอย่างแน่นอนจ้ะ รอบนี้รอบสุดท้ายกันแล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นจะมีแค่ 5 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ราคาเริ่มต้น 5 บาทพี่น้อง ราคาเริ่มต้น 5 บาท
นะจ๊ะ
โอ้โตโตโต
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะ วุ้นเส้นต้นไผ่นะคะ 5 บาท 5 บาท 5 บาทจ้า
นาทีทองพี่น้อง วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม พระเจ้ามีสินค้าราคาถูกแล้วก็มีนาทีทอง
ปรับผ้านุ่มไฮคลาสค่ะ ปรับผ้านุ่มไฮคลาส 3 ถุง 20 จ้ะ โปรล้างจานค่ะ 3 ถุง 20
3 ถุง 20 พี่น้อง
น้ำมันแชมป์ค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองขวดละ 39 บาท
สุดท้ายเพิ่นแสดงว่าแต่ละมื้อมันก็มีที่มีหลายรอบเนาะ วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 นะครับ 2 ถึงวันที่ 10 ครับผม เหลืออีกบ่จักมื้อครับผม
5 บาทเท่านั้นเอง
มันมีเป็นรอบๆ
อ่ะ หยิบเลยจ้ะ หยิบเลยจ้ะ
อันนี้ประมาณ 6 โมงกว่าๆ รอบสุดท้ายพะนะวานะ
3 ขวด 20 3 ขวด 20 กาโตะขวดละ 5 บาท 5 บาท ซอสภูเขาทองขวดละ 29 บาท M150 ขวดละ 9 บาทเท่านั้นเอง
นาทีทองพี่น้อง นาทีทอง พนักงาน
M150 ขวดละ 9 บาท 9 บาทจ้า ไวๆ ห่อละ
ได้แล้ว
ขนได้ขนจ้ะ ขนได้ขนค่ะ ซันซิลขวดละ 10 บาท โอ้โห โอ้โห โอ้โห
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้า
39 บาท น้ำมัน 39 บาทจ้ะ
มาเด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเก่งนี่นะ เพราะว่าสินค้าเพิ่นหลาย แต่มันเหลืออีกบ่จักมื้อหนึ่งนะ
กาแฟนะคะ กาแฟเบอร์ดี้ 3 in 1 ค่ะ ห่อละ 69 บาทจ้ะ หยิบได้หยิบเลย ลอรีเอค่ะ การซื้อนะคะ แค่ 16 ห่อนะคะ 16 ชิ้นนะคะ 29 บาท ขนอซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 1 28 บาทจ้า
แล้วเริ่มเข้ามาแล้วพี่น้อง
รอบนี้รอบสุดท้ายค่ะ มาเลยจ้ะ
เริ่มเข้ามาแล้ว
แม่จ๋า มาได้เลยจ้ะ น้ำมันหมดหรือยังคะ น้ำมันหมดหรือยัง
ผู้ใดมาถึงจังหวะก็จะได้จอดรถเนาะพี่น้อง
39 บาท คุณพ่อเดินเร็วๆ คุณพ่อ คุณพ่อ มาเลยจ้ะ มาดูกันก่อนได้เลย สินค้าราคา
เดี๋ยวมาอีกแล้วเลี้ยวมาอีกแล้ว
สิน รอบเดียว
รอบเดียว รอบสุดท้ายครับผม วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 เด้อ
ถั่วเหลืองนะ ขวดละ 30
แล้วน้ำมันสิเบิดแล้ว
เออ น้ำมันสิเบิดแล้วเด้อ เร็วๆ เร็วๆ น้ำมันสิเบิดแล้ว แม่จะเอาไว้ผู้ละ
หอบเอาผู้ละสองขวด สองขวด <laughs> รับเลยค่ะ น้ำมันจะหมดแล้วค่ะ ขวดสองขวดสุดท้าย ขวดสุดท้าย
ถ่ายทำคลิปด้วยค่ะวันนี้ ขอบพระคุณมากๆ เลย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย
พ่อค้าปลาหมึกก็เหมาแล้ว พ่อค้าปิ้งปลาหมึก
เอ้ย มากันตรงนี้ได้เลยจ้ะ
การลาดสาธุครับผม นาที่ทองครับ นาที่ทองครับผม แวะเข้ามาครับ แวะเข้ามา 2 ถึง 10 พฤษภาคมครับผม อากาศ บรรยากาศเพิ่นก็ม่วนซื่นจังพี่น้อง คุณนะ <laughs> นาที่ทองครับ นาที่ทองครับผม
ราคาพิเศษกันจริงๆ นะคะ ราคาพิเศษกันจริงๆ วันนี้นะคะ วันที่ 10 พฤษภาคมนี้เท่านั้น ซื้อครบ 500 บาทนะ รับนะคะ สิทธิ์ไปลุ้นรางวัลกับเราด้วย ขายค่อยเต้น
ให้ทายเจ้าแนว วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 นะครับ มาเจอสาวงามที่ ส.ทวีภัณฑ์นะครับผม เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้น แล้วทุกท่านจะได้พบกับของแปลก <laughs> และสินค้าราคาถูกเลยพี่น้องเด้อ นี่นาที่ทองพร้อม 2 ถึง 10 พฤษภาคม เจอกันครับผม จะหมดเวลาแล้วนะ รีบมานะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ